本节目由宝儿燕窝精华皂冠名播出，由太保龙凉茶联合特约播出。
泰国情报局一聊就变态，觉得我们节目永远不缺小鲜肉。今天是一期选秀节目特辑，来到现场呢，他们穿的真的好像要去参加中国的选秀节目一样，也是最近非常非常受欢迎的泰国的演员。让我们欢迎คุณเซ้งกับคุณบิลลี่นะครับผมสวัสดีครับผมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่โอเคสวัสดีครับ
เมื่อกี้บอกว่าแต่งตัวเหมือนแบบไอดอลของเกาหลีอะไรอย่างนี้ แล้วได้บอกว่ามีคนหนึ่งที่เคยไป casting อะไรอย่างนี้ที่เกาหลีใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ครับใช่ครับตอน
ใช่ครับพี่พี่บิลลี่ใช่
ครับผมเป็นเป็นประสบการณ์ยังไงครับ
นั้นเคย เคยเคยได้มีโอกาสไปออดิชั่นที่ Cube ครับผม Cube Entertainment ครับผมใช่แล้วเราแล้วเราก็ผ่านเข้ารอบไปจนถึงรอบสุดท้ายใช่ใช่แล้วได้ได้มีโอกาสแต่ว่าตอนนั้นคือเป็นช่วงที่ผมเรียนหนักมากก็เลยแบบ
ครับผม ครับผมครับ อืมอืม
เราก็เลยแบบอยากสานฝันตรงตรงที่เราเรียนเราอยากเป็นกัปตันครับเราอยากเป็น pilot ตอนนั้นช่วงนั้นก็เลยแบบไม่ได้ไปในทางของนั้นต่อ
อื
อืมครับ
ใช่ครับ
ครับแต่ว่าจริงๆวันนี้ดูทั้งสองคนมันเหมือนมีมีศักยภาพในด้านนี้นะครับผมที่แบบเป็น
ม
อ๋อขอบคุณครับ
เป็นวงได้อะไรอย่างนี้คือน้องแสงก็ก็เหมือนกันนะดูหน้าตาเหมือนแบบเป็นนักเต้นอะไรอย่างนี้ก็ได้
ไปเต้นเลย
โอ้ยอย่าโชว์
ครับผมครับแต่ว่าวันนี้มันไม่ใช่มาโปรโมทเพลงนะ
ครับผมไม่ใช่นะครับผม
มาโปรโมทซีรีส์นะครับผมซีรีส์เรื่องใหม่ชื่อว่า
ครับผม แอบหลงรัก The Series ครับผมเฟอร์นิโมชู
แอบหลงรักนะครับผม ภาษาจีนรู้ไหมครับคืออะไร
นี่เฟอร์นิโมชู
非你莫属ใช่ครับครับผมแล้วในชีวิตจริงเราสองคนเป็นคนที่แบบกล้าบอกรักไหมครับ
เฟอร์นิโมชู ใช่ครับ
กล้าบอกรัก
หรือว่าเป็นคนค่อนข้างจะแอบรักเหมือนกัน
กล้าบอกว่ากล้าบอก
ไม่ครับจริงๆก็แอบรักนี่แหละครับเราเราก็มี feel แอบรักเหมือนกันครับผม
แล้วพี่ลี่น้องมี feel ไหมครับว่าเขากำลังแอบรักเราอยู่
คุณพี่ล่ะครับ กล้าบอกหรือเปล่าครับ
เอ่อ
ตะกุกตะกักเออ
ถ้าถ้าเอาจริงๆตอนเนี้ยคือถ้าเราชอบเราก็จะบอกเขาตรงๆแต่ว่าเราก็จะเช็คก่อนแหละครับทำมาเช็คว่าแบบเอ๊ะความสัมพันธ์ของเราอยู่ในเลเวลไหนแล้ว
ครับ เออ
relationship ถึงขั้นไหนแล้วที่เราจะแบบกล้าที่จะสารภาพเขาคือจะไม่ใช่ว่าแบบเจอกันปุ๊บเฮ้ยผมชอบคุณนะอะไรไม่ใช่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 อย่างนั้น
อืม ชอบคุณนะ ไม่ได้เลย
ครับผมครับ
ครับต้องต้องแบบมี relationship อะไรกันคุยกันก่อนใช่ใช่
อืม
ครับผมแล้วถ้าจะแสดงความรักเราจะใช้วิธีพูดหรือว่าทำมากกว่าครับ
ถ้าผมผมจะเป็นทำมากกว่าครับ
ทำมากกว่า
การกระทำสำคัญมากกว่าคำพูด
คำพูดใช่ครับผมก็รู้สึกเหมือนกันเลยครับว่า
อ่า
บางครั้งการกระทำเนี่ยแหละครับ ที่ทำให้เขาค่อยๆรับรู้ว่าแบบว่าเราเป็นห่วงเป็นใยเขานะ ใช่ครับ
อืม
ครับผมแล้วแล้วเช่นเราจะอยากทำอะไร
ครับผม <laughs> ทำอะไรให้ใช่ไหมครับ
ก็คือถ้าเราชอบถ้าเราชอบบิลลี่อ่ะเราจะทำอะไรให้เขาแบบรู้สึกว่าเรารักเขาจริงๆ
อืม อืม
เรารักใช่ไหมครับ ถ้าสมมติเป็นพี่บิลลี่เนี่ยครับ ผมจะซื้อแบบว่าอาหารกาแฟ
อ่า
ถ้าเป็นตอนเช้าเราก็จะซื้อกาแฟให้พี่เขา
อาหาร อาหารและกาแฟก็คือจะเปย์พี่แค่นั้นเองเหรอ
กาแฟ เปย์พี่ด้วยอาหารด้วยกาแฟด้วยสิ่งที่เขาชอบใช่ครับ
เปย์พี่แค่นี้เองเหรอ
เราเราพอรู้อยู่บ้างว่าพี่เขาชอบอะไรใช่ครับผม
คือแบบเอาของกินฟาดเลย
ของกินใช่ครับเน้นไปที่ของกินเป็นหลักครับผม
ของกิน ในของกิน
ถ้าเป็นอาหารเขาก็ต้องนอนนอนนอนด้วยกันสิ
นอนด้วยกันเหรอฮะ
ก็ก็
คุณพี่ไปไหมครับ
ก็ไปเที่ยว
นอนด้วยกันถึงจะมีอาหารเช้ากินด้วยกันไง
ก็ก็ต้องมี breakfast ให้อ่ามี breakfast นะมีเต็มเต็ม breakfast ใช่
อ่าเวลาเราไปเที่ยวกันเนี่ยฮะเราอาจจะมีอาหาร
ครับผม
ไหมอ๋อ
เช้าใช่ครับโอ้เหงื่อออกไปหมดแล้วครับคุณพี่ <laughs> ได้
ไม่ต้องอันนี้เพิ่งเริ่มนะ
เพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มครับ
อ่านี่เพิ่งเริ่มต้นนะครับผมทุกคน
เออ
ครับผมครับแล้วปกติเราสองคนเนี่ยแบบเวลาคุยกันจะแบบไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ในกองนะไม่ใช่อยู่
ต้น ครับ
ครับผม
ที่สถานที่ทำงาน
ครับ
แล้วเวลาส่วนตัวเราสองคนเนี่ยจะเรียกกันยังไงครับผมก็คือบิลลี่กับเอ่อแสงใช่ไหมครับหรือว่ามี
ใช่ก็ก็
nickname พิเศษ
เขาเขาจะเรียกผมว่าอะไรนะ
ผมจะเรียกว่า
พี่พี่บ้างคือคือคือผมอ่ะผมเป็นคนที่แบบว่าเรียกไม่เคยซ้ำคือ
พี่ ใช่ครับ
ครับ
แบบแล้วแต่อารมณ์ผมตอนนั้นหรือว่าตอนที่แบบว่าตอนที่น้องเขามี
ใช่พี่บิลลี่จะเรียกว่า
character แบบทำอะไรแล้วแต่ถ้าแบบตอนซนก็เรียกไอ้ไอ้ตี
ไอตี
ตีตีน้อยตีหรือ่ว่าเรียกน้องถ้าแบบถ้าถ้าลมอ่อนๆหน่อยก็แบบน้อง
ใช
ตีน้อย
เซ้งครับน้องเซ้งครับอะไรเงี้ยคือมันแบบ rotate ไปเรื่อยๆใช่ใช่ครับ
ใช่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์อย่างของผมก็จะอย่างเวลาที่เราเลิกงานกันมาแบบเนี้ยครับพี่บิลลี่ก็จะมีบางครั้งที่มี energy บางครั้งที่แบบเขาดูแลเราเราก็จะมีเรียกขอบคุณครับพ่อบ้างแซวบ้างขอบคุณครับพี่อะไรแบบนี้
ครับ
พ่อที่ไม่ได้แปลว่าพ่อ
ใช่ครับ พ่อที่ไม่ได้แปลว่าพ่อ
<laughs>
เจอพี่บิลลี่ครั้งแรกรู้สึกว่าเป็นคนที่แบบเราสามารถเล่นเป็นคู่คู่กันได้ไหมครับ
เออพูดดีๆนะพูดดีๆ
เรา เฮ้ย ได้ครับ <laughs> ล้อเล่นจริงๆเราต้องบอกเลยว่า <laughs>
อยากกดดันเขา อยาก
อย่างนี้แล้วนะอย่างนี้นะ
อย่าบีบขาโอ้ย
เซ็งเซ็ง
จริงๆเราเราเราพูดอย่างที่เราเห็นเนี่ยแหละครับว่าพี่เขา
ครับ
อืม
จะมี character ในการเฮฮาบ้างแล้วก็ความจริงจังของพี่เขาในการทำงานเรารู้สึกว่าตั้งแต่เจอพี่เขาเรารู้สึกว่าพี่เขามีความเป็นคนที่อบอุ่นและมี
อืม
ครับ
ความเป็นผู้นำครับแต่ว่าพอเราได้รู้จักจริงๆเนี่ยพี่เขาค่อนข้างจริงจังกับการทำงานมาก
อ๋อโอเคแต่รู้จักจริงๆเนี่ยโอเคโอเค
<laughs> ยังไม่ยังไม่เผา แต่พอรู้จักจริงๆพี่เขาเป็นคนจริงจังและพี่เขา take care คนรอบข้างมากครับ
อืม
อืมอืม
แล้วก็จนเราได้ไปเรียนรู้ด้วยตัวเองกับการที่เราได้ลองเข้าซีนหรือเวิร์กช็อปเนี่ยครับพี่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างเปิดและรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นมากๆเลยรู้สึกว่าเราก็โชคดีเหมือนกันที่ได้มาร่วมงานกับพี่เขาตรงนี้เนี่ยแหละครับ
อืมครับผม
ใช่ขอบคุณครับ
เพื่อขอขอขวัญ
<laughs> ขอเลยครับ
อ๋อ
ใจใช่ไหมขอจับใจ
ก็อั่งเปาเงี้ยเหรออ่าอ่าอั่งเปาอะไรอ่ะอั่งเปาตัวตัวไก่
อั่งเปาครับ
นี่รู้รู้จักอ่างเปาด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่
เพราะว่า
ครับ
ครับก็
มีเชื้อสายจีนใช่ไหม
ใช่ผมผมมีที่บ้านที่บ้านเป็นเป็นลูกครึ่งจีนฝั่งฝั่งแม่ครับผมฝั่งแม่มีอากงอาม่า
ใช่ครับเชื้อสายจีน ใช่
ครับ
ใช่ใช่ใช่
แล้วคนไทยอ่ะถ้าเราเด็กอยู่อ่ะ
ครับ
อย่างเช่นอากงอาม่าเขาจะให้อ่างเปาจะให้ประมาณเท่าไหร่อะ
ของผมเหรอครับ
ตอนเออ
ของผมได้มากสุดตอนเด็ก ร้อยสองร้อยก็วิ่งรอบบ้านแล้วนะครับคุณพี่แบบ
ใช่ใช่
วู
ประป้ระมาณประมาณนั้นนะเพราะอย่าง
อยู่ได้เป็นอาทิตย์เลยใช่ครับ
อย่างที่บ้านคือฝั่งฝั่งบ้านอาม่าผมจะเป็นพี่ชายคนโตมีหลานแปดคนผมผมเป็นพี่ชายคนโตอะไรเงี้ยก็เวลาอาม่าไปแจกก็จะแบบแจกกันแปดคนก็ได้ประมาณนั้นนะครับแต่ว่าเราก็แบบเรา
โอ้ มีความสุขนะ
เราก็ให้พ่อแม่หมดอะเพราะว่าพ่อแม่ก็ต้องให้ <laughs> พ่อแม่
<laughs>
ใช่
ก็ต้อง
แม่ก็ให้
ใช่
ให้คนอื่นเหมือนกัน
คืน <laughs> สอด
ตรงนี้ตรง
ใช่แหละ
ยัน
นี้ภาคคนจีนก็เหมือนกันแหละ
ใช่
ใช่ไหมครับ
เออหลังตรุษจีนใช่ไหมแล้วแบบเด็ก
ใช่ฮะ
happy มากๆบอกว่าได้รับอั่งเปาแล้วพ่อ
happy มาก
ใช่ครับ
แม่ก็บอกว่าเดี๋ยวฝากให้พี่นะ
ฝาก
Come on
<laughs> ฝาก
ฝาก
come on ฝาก
ให้พ่อฝากให้
ให้แม่
กับแม่นะ
แม่อะไรอย่างนี้
ฝากให้แม่นะ
เดี๋ยวหนูค่อยมาเอาไปนะ
ใช่เดี๋ยว
อ่า
เรียบร้อย
เติบโตแล้วอนาคตค่อยมาเปิด
ใช่
ใช่
เงินที่พ่อ
ก็คือเด็กได้ตอนนั้นก็คือแบบเอ้ยดีใจแล้วแต่ปุ๊บอีกวันหนึ่งก็คือลืมแล้วว่าได้อ่าง
เป็น
ใช่ใช่
เปาคือฝากพ่อแม่ไปแล้วฝากแม่ไปแล้ว
ว่าลืมไปแล้วใช่ครับ
ครับผมผมยังจำได้ว่าตอนผมเด็กอยู่นะผมเคยเซ็นสัญญากับพ่อว่าใช่เซ็นสัญญาแล้วก็ต้องแบบประทับตาทั้งสองฝ่ายนะครับแล้วก็แม่เขาเป็นคนประกันอะไรอย่างนี้แล้วก็บอกว่าพ่อก็บอกว่าเอ้าวันนี้นะพ่อจะตั้งธนาคารชื่อว่าธนาคารพ่อ
เรื่อย ครับ จริง อ๋อ เออธนาคารพ่อ
หลังจากปีนี้ทุกปีอ่ะถ้าลูกได้เงินเท่าไหร่ได้เงินอ่างเปาเท่าไหร่ก็ฝากมาที่ธนาคารพ่อแล้วโตแล้วค่อยมาตกที่
อ่าอ่า ฝากมาเท่าไหร่ อ๋อ
เบิกออกไปทีเดียว
พ่ออะไรอย่างนี้แล้วก็หายไปหมด
เอาเหรอ
หายไปหมดแล้ว
คุณแม่ครับผมขอผมขอย้อนเวลาไปเซ็นสัญญาได้ไหมครับผมฝากไปเยอะมากเลยตอนนั้น
พี่เขาบอกพี่
ใช่ใช่ใช่
เยอะมากเลยตอนนั้น
พี่เขาเซ็นก็ไม่ได้เหมือนกัน
พ่อแม่ของเราเคยเจออีกฝ่ายหนึ่งไหมครับ
เจอครับเจอครับพ่อพ่อแม่ผมก็มาเคยเจอน้องเซ้งหลายๆงานเวลามาที่งานอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ย
เจอ ครับผม
ใช่
เขาชอบเขาชอบน้องเซ้งบอกว่าน้องเซ้งเล่นซีรีส์น่ารักเพราะว่า
ครับ
อืม
เขาได้ดูซีรีส์ด้วยที่เล่นแบบเป็นน้องโต๊ะอะไรเงี้ยเขาชมว่าน่ารักน่ารักดีครับ
<coughs> ใช่ครับ
ครับผมแล้วก็เขาคิดว่าน้องเซมเป็นลูกสะใภ้แล้วก็ให้ให้อ่างเปาเขาไหมครับ
<laughs> ขอบคุณครับคุณแม่
น่าแล้วต้อง ต้องรอตรุษจีนปีหน้าเพราะว่าเพราะว่าแอบ
ต้องรอตรุษจีนปีหน้า
เขาต้อง
หลงรักเพิ่งออกไป
ต้องได้
เพิ่งออก
อ่
ใช่ไหม
มาใช่ครับ
ารอดูปีหน้า
ใช่ครับเพราะว่าอย่างพี่เขาก็ได้เจอกับแม่ผมตอนไปวันเกิดผมด้วยใช่ไหมแล้วก็
อ่าใช่เจอคุณพ่อคุณแม่ด้วยใช่ใช่
สนุกเลยใช่ครับผม
ครับผมครับเพราะว่าถ้าเป็นตรุษจีนนะควรจะพาแฟนอะไรอย่างนี้ <laughs> กลับไปเยี่ยม
ไปเจอ
ไปทานด้วย
พ่อแม่แล้วก็จะ
ใช่ไหมไปเจอ
ใช่ไหม
ได้อ่างเปาเยอะๆ
อืมเขาพาผมไปแล้วพอผมได้อั่งเปาพี่เขาก็เอาอั่งเปาที่ได้เนี่ยเก็บไปเองครับผมเป็นแผนนะ
ใช่เออ เอ้ยคิดเหมือนกันเลย
เอ้ย แกล้งพาไปหาคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ได้อั่งเปามาแล้วก็เก็บรวมคนเดียวคืน
<laughs> อะไร อะไรวะเนี่ย เออ แบ่งกันอะไรเงี้ยแบ่งกัน
ไม่เป็นไรหรอกเก็บไว้เดี๋ยวเลี้ยงลูกไง
เอาเลี้ยงลูก
อนาคตได้ใช้ใช่ไหมฮะเผื่อในอนาคต in the future ครับผม
ผมนึกถึงคำหนึ่งนะ夫唱妇随
คืออะไรเหรอครับ
คืออะไรฮะ
สุภาษิตสุภาษิตของภาษาจีนเรียกว่าสามีทำแบบไหนสาภรรยาก็ทำตาม
<laughs>
ทำตามทำตามทำตาม
พูดคล้ายๆขอบคุณ
ทำตามทำตาม
夫唱妇随แล้วตอนนี้เข้ายิมไหมครับผม
เข้ายิมครับ
เข้า
เข้า
ตอนนี้
ยิมครับตอนนี้
ยิมอาทิตย์ละ
เข้ายิมใช่
เข้ายิม
ประมาณกี่ครั้งครับ
ก็ช่วงนี้เรามีงานเนาะคือเราเรามีงานประมาณแบบว่าเจ็ดวันนี้ก็ประมาณสี่ห้าวันวันที่
ใช่ถ้า สี่ห้าวันใช่
สี่ห้าวันเลยเหรอ
เหลือ วันที่เหลือเราก็ไปออกกำลังกาย
ผมผมลาออกจากองค์จันทร์ดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
<laughs> อยู่ด้วยกันก่อนสิครับพี่ล็อกกี้
ไปไหนก่อนไปไหนก่อน
<laughs> ไม่ได้
ออกกำลังกาย
ไม่มีหน้าอยู่ที่นี่แล้ว
เฮ้ย
เพราะว่าเพราะว่าผมก็เหมือนแบบปกติคุยกับทีมงานทีมงานเขาก็บอกว่าเอ๊ะอยากไป casting แบบสักหนึ่งเรื่องไหมอะไรอย่างนี้ก็มีคนที่แบบผู้กำกับที่รู้จักว่า
อืม
ครับ
มาเชิญว่าเอ๊ะอยากมาเล่นละครด้วยไหมอะไรอย่างนี้ผมก็บอกว่าอ้วนเกินไปผมไม่กล้า
อืม ไม่ครับผมผมว่าขึ้นกับ character เลยจริงๆนะครับคุณพี่เพราะ
ไม่ ไม่ ใช่ใช่
ครับผม
ว่าที่พี่บิลลี่บอกว่ามีข้าวเจ้าก็คือพี่เซอร์ไพรส์เนี่ยครับ
ใช่
ตอนแรกเขาก็ผอมเหมือนกันแบบหุ่นปกติเลยครับ
ใช่ใช่
แต่ตัว character เขาเนี่ยต้องเพิ่มน้ำหนักเหมือนที่พี่บิลลี่บอกว่ามันต้องมีน้ำมีนวลเพราะว่ามี background ของตัวละครต่างๆ ผมเลยบอกว่าพี่ล็อกกี้อาจจะได้บทที่แบบตรงกับเราก็ได้นะครับ
ใช่ ไม่ผมมองผมมองว่าทุกคนคือไม่ได้เกี่ยวว่าจะต้องผอมจะต้องอ้วนจะต้องอะไรอย่างเงี้ยเหมือนว่าทุกคนมีมีจุดเด่นเป็นของตัวเองมี
ใช่ ใช่ครับ
มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีความน่ารักความหล่อความสวยเป็นของตัวเองซึ่งซึ่งซึ่งเราควรมั่นใจในตัวเองในการที่แบบเราจะแบบ
มั่นใจได้เลยครับคุณพี่
ไปทำอะไรใหม่ๆที่เราลองทำดูเพราะเนี้ยพี่ล็อกกี้จะเป็นแบบสตาร์ครับของในในอนาคตครับผมใช่
ใช่ อา อาจจะเป็นแบบประธานบริษัทก็ได้นะครับแบบ
ใช่
อืม
อันนี้เป็นคำพูดจากคนที่สำเร็จแล้วนะ
เออ no no
ถ้าคนที่ยังไม่ได้สำเร็จเขาไม่พูดแบบนี้
ไม่คือตอนแรก
ไม่จริง
ตอนแรกว่าผมทั้งสองคนผมก็เป็นเป็นเป็นเด็กที่เริ่มมาจากศูนย์พวกเราคือแบบเป็นเด็ก
ครับผม
cast โฆษณามาก่อนคือแบบว่าเราก็ต้องไปนั่งไป
อืมอืมอืม
cast โฆษณาแบบไปนั่งเขียนใบแล้วก็นั่งรอกว่าจะ cast กว่าจะ
ใช่
cast ทุกวันทุกวันอะไรอย่างเงี้ยกว่ากว่ากว่าเราจะ cast ได้แล้วก็มาถึงตรงเนี้ยเราก็โอ้โหก็ผ่านผ่านอะไรกันมาเยอะครับใช่
ผ่านอุปสรรคต่างๆ
ใช่เหนื่อย
แล้ว
ครับ
เหนื่อยมาก
เราก็เลยบอกว่าเราเชื่อมั่นในตัวเองและรักในแบบที่เราเป็นเราเนี่ยแหละครับพี่ล็อกกี้ผมว่าดี
ใช่ใช่ ใช่ครับผม
ครับ
ที่สุดแล้วครับพี่
อ๋อผมไม่ได้
<laughs>
ไม่เป็นไรหรอกผมชอบเป่าเป่าแอร์ ให้ผมเป็นพิธีกรดีกว่า
อ๋อ
เอา
เพราะว่าเมื่อกี้คุยกับน้องเอ่อน้องน้องเซมบอกว่าแบบเหงื่อง่ายใช่ไหมถ้า
จ้ะ
ใช่ครับเหงื่อออกง่าย
เป็น เป็นนักแสดงอ่ะต้องไปแบบไปถ่ายที่ข้างนอกบ้างไปแบบ
ใช่ครับ
บางทีอ่ะมันไฟที่เขาตั้งใช่ไหมครับแล้วก็
ใช่ไฟ
ร้อน
ทำให้
ยิง
มาก
แบบเหงื่อง่ายมากๆอืม
เข้ามาใช่ครับ แต่เรา เรารู้สึกว่าอันนี้ก็อาจจะเป็นข้อเสียนะครับ ซึ่งเราก็พยายามแก้ไข แต่เรารู้สึกว่า
ครับ
มันไม่ได้เป็นอุปสรรคในการทำงานมากขนาดนั้น เพราะว่าถ้าเรา เราตั้งใจในการที่เราจะทำแบบนั้นครับ แล้วมันออกมาด้วยตัวของมันเอง มันคือสิ่งที่เรา control ไม่ได้ครับ ถ้าเรา
ครับ
สามารถแก้ไขได้ผมว่ามันดีกับแบบคนรอบข้าง แต่ถ้าเราไม่ได้เราก็ยังโฟกัสกับงานของเราและยังสามารถทำได้อยู่ครับพี่ล็อกกี้เพราะพี่ก็เหงื่อออกเยอะเหมือนผมอย่างที่เมื่อกี้เรานั่งคุยกัน
อืม
พอเสร็จแล้วก็ทิชชู่ซับพร้อมกันเราก็เข้าใจใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่ อันนี้ผมต้องเน้นนะคือน้องเซนะครับผมเป็นนักแสดงแรกที่ผมเจอในวงการ
<laughs> เจอเหงื่อ
เฮ้ย
บันเทิงไทย
ออก
ใช่
ที่เหงื่อเยอะเหมือนผม
<laughs> เจอเพื่อนแล้วครับเจอเพื่อน
ใช่ครับ
จะเคยเจอเรื่องหนึ่งนะครับผมที่ทำให้พี่แบบรู้สึกว่าเสียหน้ามากๆก็คือเพราะว่าเหงื่อ
เหงื่อออก
มีปีหนึ่งพี่ไปเป็นพิธีกรของงานมอบรางวัลสักงานหนึ่งอยู่ที่พรมแดงครับแต่ตอนนั้นพี่ไปเดินพรมแดงแล้วก็เดินเสร็จแล้วก็จะแบบไปเป็นพิธีกรมาสัมภาษณ์นักแสดงแล้วก็คนที่มาร่วมงานอะไรอย่างนี้นะ
ครับ ฮะ
อืม
ครับแล้วก็วันนั้นก็สไตลิสต์ของพี่อ่ะก็ เขาก็เหมือนแบบได้ได้แต่งหน้าพี่แบบหนักมากแล้วก็เหมือนแบบแต่งหน้าที่แบบใช้
อ๋อ
สีเยอะอะไร
ใช้สีเยอะ
สีเยอะอ้าว
อย่างนี้ ใช่แต่ว่าต้องคิดนะก็คือในพรมแดงอะมีไฟเยอะเท่าไหร่แล้วก็
อ๋อ
ยิงเข้ามาแบบ
ใช่แล้วก็มีกล้องเยอะเท่าไหร่แล้วก็พี่แบบเหงื่อที่แบบโอ้
ร้อนใช่ไหม
ไหลออกอืม
ใช่แล้วก็จนถึงสุดท้ายแบบ มีขับทุกอย่างเลยทำไปหมด
<laughs>
โอ้ย
แล้วก็แบบทั้งหน้าตาทั้งตรงนี้แบบเป็นสีดำทั้งหมดเลย
มันไหลใช่ไหมครับ
ใช่มันไหล
ใช่มันไหล
มันเหงื่อไหล
ลงมาใช่ไหม
แล้วก็ดาราทุกคนเนี่ยที่มามาคุยกับผมก็
<laughs>
พี่ล็อกกี้
แต่เรารู้ตัวไหม
ตกใจแบบพี่เป้พี่อ่าพี่เป้แล้วก็คริสสิงโตแล้วก็แบบทุกคนเนี่ยมามาเจอผมแล้วก็
อ๋อ What
พี่
ก็ได้ตกใจ
happened เหรอ
แต่แต่แต่พี่ล็อกกี้รู้ไหมครับว่าของเราแบบ
อ๋อ รู้ไหม
ไม่รู้ตอน
ไม่รู้ตัว
ไม่รู้ใช่ไหม
นั้นไม่รู้ใช่เพราะว่าตอนนั้นมันไฟแรง
ใช่ไหมฮะ มันแรง
มากๆแล้วก็ผู้ช่วยแล้วก็ทีมงานเขาดูไม่ออกเพราะว่าเขาเขาห่างกับผมอย่างน้อยห้าเมตรไงใช่ไหม
อ๋อ อืม
อ๋อ
เขาดูไม่ออกแต่ว่าคนที่ใกล้ๆ
อืม
ใกล้ๆจะเห็นใช่ไหมโอ้ย
ผมเขาเขาจะเขาจะดูออก ผมก็แบบ
เป็นอุปสรรคของเราอย่าครับเราต้องอยู่กันก่อนครับคุณพี่
ลาออกจากวงการบันเทิง
<laughs> ยังไม่มีใครสัมภาษณ์พวกผมแล้วนะครับ แต่อย่างที่พี่ล็อกกี้บอกเลยว่ามันจะมีหลากหลายอารมณ์มากจริงๆซึ่ง
ครับ
ตอนนี้เราไปกี่อารมณ์นะครับ
คือ คือการจูบกันคือทุกคนทุกคนมนุษย์ก็สามารถจูบกันได้หมดแต่ว่าคือ
ทุกคน
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ หมายหมายถึงว่าทุกคนที่รักกันไงครับ
ทุกคน ทุกคนจูบได้หมดแต่ว่าแต่ว่า
อันนี้ก็จะเป็นสโลแกนของพี่เองแล้วนะ
พี่ลี่
no ไม่ใช่หมายถึงว่า
ความความหมายความหมาย
ความหมายในแต่ละซีนที่ที่เราจะได้เห็นในในแอบหลงรักเนี่ยการการจูบในแต่ละซีนเนี่ยมันมีความหมายอยู่
ครับ ครับผม อืมอืม
ใช่ครับ
จูบการที่แบบเราจูบกันแบบนี้จะสื่อความหมายอีกอย่างจูบกันแบบนี้สื่อความหมายแบบไหนซึ่งซึ่งซึ่งเราจะได้เห็นว่าการจูบของพี่เหนือน้องโต๊ะแต่ละครั้งจะจะไม่เหมือนกันเลย
ครับผม
จูบครั้งนี้สื่อว่า ผมชอบคุณนะหรือว่าสื่อนี้แบบว่าทำให้เขามั่นใจว่าเราคือคนที่ใช่สำหรับเขาหรือว่าจูบแบบนี้คือจูบที่จะมอบแบบความอบอุ่นให้กับเขาอะไรเงี้ยมันมีความหมายของการจูบหลากหลายรูปแบบอยากให้ทุกคนได้ติดตามจริงครับเพราะว่าผู้กำกับพี่ชีวินเป็น
ใช่ครับ
director เขาได้ใส่ใส่ detail นี้ใน ทุกซีนของฉาก เอ็น ซีใช่ครับ
ใช่ครับ
อืมครับ
อยากให้ติดตาม
แล้วน้องเลยครับ
ครับผมจ๋าพี่ล็อกกี้
<laughs> ทุกคนก็สามารถจูบได้
จ๋า
กลัวใช่ไหมกลัวผมจะทำอะไร
ผม คือใช่ครับจูบก็คือแบบที่พี่บิลลี่บอกเลยว่า
ใช่
เรามีการจูบหลากหลายรูปแบบอย่างเช่นยก
ครับ
ใช่ใช่
ตัวอย่างเช่นบางครั้งการที่เราหอมหัวคนคนนึงแบบจุ๊บหัวเขาก็เหมือนเป็นการให้กำลังใจหรือบางครั้ง
ครับผมใช่
การให้เราจุ๊บมือเขาบางครั้งก็เป็นการที่แสดงความรักอะไรแบบนี้
ใช้จุ๊บใช่ไหมไม่ใช่หอมใช่ไหม
จุ๊บครับหอม
จุ๊บจุ๊บหัวกับหอมหัวไม่เหมือนกันนะ
จุ๊บ
เออผมบอกผิด
<laughs> ถ้าหอมก็คือหอมหอมอย่างนี้แต่ละจุ๊บก็คืออย่างนี้
หอมอืม จุ๊บอืมอ๋อครับผมจริงๆการจุ๊บกับการหอมมีหลากหลายรูปแบบตามที่เราจะสื่อสารกันไปนะครับ
อ่าใช่ใช่ใช่คือ เราได้ใส่ในซีรีส์ไปแล้วใช่ว่าแบ่บว่า
ใช
แล้วแล้วแบบจะใช้ลิงก์อ่ะเรียกว่าอะไร
ทั้งครับลิ้นเรียกท้อง
พี่เขารู้ว่า tongue แปลว่าลิ้น ไม่คือคือ
เออ
มีอาอาจจะแบบถึงถึงขั้นถึงขั้นที่อาจจะต้องมี
ว้าวอากาศร้อน
ต้องมีแบบนั้นใช่ไหมอารมณ์ถึงถึงตรงนั้น
มีมีมีบ้างครับ ใช่ครับต้องรอ
ขึ้นอยู่กับระดับความสัมพันธ์นะตอนนั้นเลยแต่ว่า
ต้องต้องรอดูครับ มีมีมีครับ
ใช่ครับตอนนี้เราเดินทางกันซีรีส์มาถึงครึ่งทางนะครับแต่ผมยืนยันว่ายันจบนี้ทุกคนจะได้เห็นหลากหลายอารมณ์มากแน่นอนครับพี่ล็อกกี้
<laughs> ต้องรอดู ใช่ใช่ ใช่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 ฮะ
ก่อนที่เราถ่ายซิงจบอะต้องแบบไปฉีดสเปรย์ไป
ต้องไปแปรงฟันใช
กินอะ
แปรงฟัน
่เพราะ
ไรอย่างเงี้ย
ใช่
เพราะว่าส่วนใหญ่เราจะเป็นเป็นแบบหลังหลัง
หลังทานข้าว
หลังใช่หลังแบบ
ทานข้าว
กินข้าวกลางวัน lunch หรือว่าดินเนอร์อะไรเงี้ยก็ต้องไปแปรงฟันก่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าบางครั้งแบบ
ใช่ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่
จูบ เพราะจูบแบบรุนแรงมาก
บางอันเราจูบแบบรุนแรงมากใช่
จูบรุนแรงมากใช่ใช่หลังๆเลยแบบโอ้ปากแบบเปื่อย
เร่งเร่งถึงปากจับปวงไหม
ก็
มีอยู่นะครับที่ปากตรงปากแตกกันนี่ก็มีนะครับ
มีนะมีมีมีครับ แบบบวมแบบปากปากแบบบวมบวมออก
ครับ
ปากเจอออกมาก็มี
มาใช่อะไรเงี้ย
ครับครับแล้วถ่ายเสร็จแล้วกลับบ้านแล้วแล้วก็นอนแบบว่าไอ้วันนี้ถ่ายเร่งนะพรุ่งนี้
ใช่
อ๋อ
จะจบยัง
ก็
โต๊ะมี
ไงอะไรอย่างนี้
นั่งคิดไงครับนั่งคิดว่า
โต๊ะมีโต๊ะมีใช่ไหม
ใช่ใน
ใช่ในซีนในซีนในในในซีนตัวละครมี
ในตัวละครมีครับว่าแบบว่า
ครับ
เราจะจูบพรุ่งนี้ยังไงดีหมายถึงหมายถึงตัวละครนะครับไม่ใช่ผมแบบว่าคิดว่าเอ๊ะ
เอาไม่ได้ไม่ไม่ได้ถามถึงตัวละครครับ
อ๋อ เซ้งใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
เซ้งก็เซ้งก็ตามสบายเลยครับทุกคน
เออยังไงก็จบได้จบได้ทุกวัน
เราด้วยด้วย
อันนี้ก็จุบได้ทุกคนอัน
จูบได้
แต่
นี้จุบได้ทุกวัน
ถูก
แต่ด้วยความที่เราสนิทกับพี่เขาเราเลยสามารถบอกได้จริงๆว่าเราเราค่อนข้างสบายใจในการที่เราได้เล่นกับพี่เขาและยิ่งถ้าสมมติว่าเราเข้าเป็นตัวละครเนี่ยมันยิ่งทำให้เราแบบไม่มีข้อกังวลหรือคิดมากเลยครับเราเลยสามารถเล่นออกมาได้เต็มที่มากเลยครับ
ครับผมครับ ครับ แล้วตอนนี้รู้สึกว่าสบายใจถอดเสื้อหน้ากล้องแล้วใช่ไหมครับ
สบายคืออะไรนะครับสบายใจถอดเสื้อหน้ากล้อง
อะไร จะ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 ยังยังยังไงนะครับ
สบายใจถอดเสื้อหน้ากล้องคืออะไร
ถอดเสื้อเดี๋ยวอีกหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามเลยเหรอครับพร้อมเลยใช่ไหมครับผมว่าแนะนำให้ทุกคนไปติดตามในซีรีส์แอบหลงรักดีกว่านะครับแอบหลงรักเดอะซีรีส์
เออ
มีเส้นแบบนี้เยอะใช่ไหม
ตกใจ
เพราะหก อีพีนี่เราเห็นกันไปเจ็ดรอบแล้วนะครับผม
มีครับผม คือพี่เหนือนี่ถอดเสื้ออย่างเดียว
อ๋อมีนับบ้างเหรอนับหนึ่งอันนี้เป็นครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่สาม
ถอดเสื้ออย่างเดียวเลย
คือเพราะว่าตัวละครคุณขี้ร้อนเหรอครับ
จริงฮะ ไม่ขี้อ่อยครับขี้อ่อยขี้อ่อยอยากให้เขามาหลงรักเราอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่
อ๋อ อื ม
ครับผมก็เลยใช้วิธีแบบถอดเสื้อแล้วในชีวิตจริงถ้าชอบใครเราแบบไป
อ่อยอ่อย
ถอดเสื้อใส่
ไม่ไม่ไม่พี่ล็อกกี้ไม่ใช่
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ใช่
แล้วตอนนี้รู้ว่าอีฝ่ายหนึ่งชอบครีมอาบน้ำอะไรบ้างไหมครับ
อะไรนะครับ
ครีมอาบน้
ครีมอาบน้ำ
ครีมอาบน้ำ
ำใช่เพราะว่ายังไงก็แบบอยู่ด้วยกัน
เคยมีมีเราเราเคยมีนี่ผมมีเรื่องจะมาเผา
ว้าว ว้าว
คือ
ลุย
ตอนนั้นน่ะเราเราไปถ่ายงานด้วยกันแล้วเรา
ครับ
นอนห้องเดียวกันแล้วเสร็จปุ๊บผมก็ออกไปข้างนอก
ใช่ครับ แล้วเว้ย
ออกไปคุยงานอีกห้องหนึ่งแล้วเสร็จปุ๊บ
ข้างล่างใช่
น้องก็โทรมาว่าโทรมาแล้วผมไม่ได้รับเพราะว่าเพราะว่าเอาโทรศัพท์ไปชาร์จอยู่แล้วเราก็เอ๊ะทำไมน้องทำไมน้องไม่มาสักทีคือแบบน้องบอกว่าอาบน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวจะตามมา
ใช่ผมอาบน้ำแล้วผมก็โทรไป ตามลงไป
อืมอืมอืม
แต่ปุ๊บคือ
<laughs>
แต่ปุ๊บคือ
ผมหาพวกสบู่ครีมอาบน้ำอะไรไม่เจอเลยในห้อง
เออ
แล้วก็เลยพยายามโทรไปหาพี่เขาว่าเอ้ยพี่เขารู้บ้างไหม
ให้พี่ซื้อมาให้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ครับ ให้พี่ซื้อให้แบบ
อันนี้คืออยู่ในชีวิตจริงหรือว่า
ชีวิตจริง
ชีวิตจริงฮะ
ชีวิตจริง
ใช่ครับตอนนั้นเราเราไปทำงานกันครับ
ในชีวิตจริง
สบู่เลยเหรอ
แล้วก็หานานนานมาก
<laughs> ใช่
หายไปนานมากใช่ไหมเออปุ๊บก็คือ เรา เราก็ <laughs> น้องก็เดินมาพี่พี่ฮะผมโทรไปไม่ได้ผมไม่ได้ถุงสบู่อะไรอย่างนี้เลยใช่ไหมก็บอกผมก็เลยพาน้องไปดูเอ้าเนี่ยสบู่กับแชมพูก็วางอยู่ตรงนี้ไงไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
คือเราไม่เคยได้แบบว่าไปพักด้านนอกแล้วเราไม่รู้ว่าแบบสบู่กับยาสระผมเขาเขาบรรจุไว้เป็นแบบไหนใช่ฮะแล้วเราก็เลยคิดไปเองว่ามันคือครีมทาตัวบ้างอะไรบ้าง
ครับ เราจะเขียนว่า conditioner แบบว่าแชมพู
ใช่ ใช่ครับ
bath wash อะไรอย่างเงี้ย
เราก็เลย ลงไปงอแงใส่พี่เขาว่าพี่เนี่ยดูดิเขาแบบไม่มียาสระผมสบู่อะไรให้เลยพี่แบบไปหาซื้อนู่นนั่นนี่ให้หน่อยพี่เขาก็จูงมือเราขึ้นมาเลย
แล้ว จูงมือขึ้นไปแล้วก็อาไปอาบน้ำอีกรอบ
นี่อะไร นี่อะไร อ๋อสบู่ยาสระผม
<laughs> ครับผม
<laughs> นี่เขาคือหาให้หมดเลยครับผม
นี่ เมื่อกี้สนทนาเมื่อกี้นะเดี๋ยวแฟนคลับชาวจีนเขาจะ เขาจะคิดกันเยอะนะเพราะว่าในภาษาจีนมีคำว่าเจียนเฟย
คืออะไรเหรอครับเจียน
คืออะไรฮะ
เจียนเฟยเจ้าก็คือ
เฟจ้า
ก็คือผู้ชายสองคนมีคนหนึ่งอ่ออีกคนหนึ่งมาช่วยเก็บสบู่ให้เขา
อ๋ออันนี้หาครับ